นี่ น้องทรายน้องทราย น้องทรายตามลูกอมนะ ตามลูกอมติดติดช่วงนี้ เนี่ยได้กินลูกอมนะเนี่ยลูกอม ลูกอมจะโบให้กินลูกอมไปแล้วเนี่ยโบเนี่ยได้กินลูกอม มัน โนมันเคี้ยวดังมาก นี่นี่
哎呀，พี่ไม่ได้过了。
ตามขนมไปติดติดดูดิ ดูดิกินได้กินลูกอมแล้ววิ่งเลยดู จะโบมาแกล้งเลย จะโบมาแกล้งมันได้กินลูกอมแล้วมันเป็นยังไงวะ นี่นี่ แล้วแล้วนี่ป่ะไปฝั่งนู้นไป แล้วนี่ป่ะไป กินฝั่งนี้ไม่ให้กินโบโบสูงโบสูง จะเอากูเว้ย โอ้เขาไม่กินขนม ถ่ายวิดีโอไม่ได้ เอ๊ะเป็นอะไรวะ อืม เออแค่ถ่ายวิดีโอให้ก็กลัวชนอะไร เนี่ย เอ้ไปไปไปกินนมไป เอ๊ ทันสมัยนี่ท่า อ่ะโบสูง ดูดูมาเคี้ยวดูมาเคี้ยว มาเคี้ยวก็ดังเลยอ่ะเออ นี่อร่อยตามติกเลย ตามติกเลยเฮ้ยกินอยู่ไหม เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวแม่ไม่เดี๋ยวเรียกว่ามาคนเนี่ย นี่ นี่นี่เนี่ยมาเคี้ยวดังมากเลย เดี๋ยวโตตกไว้ตกไว้ นี่ตกตกตกนิดนึง เนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่ขึ้นแล้วนะเลย ขึ้นแล้วนะเรียนั่นแหละ ไป ไปเขาแก่โล่งให้เร็ว มาเร็ว เอ้ยทันสมัย ต้องกินลูกอม เออ
นิดนึงปะ
เออสามเม็ดว่ากินได้ไหมเนี่ยกินเยอะๆจะดีไหมวะเนี่ย เออ มาโบ โบสู นี่
เราที่แบบ ก็บอกว่าด้วย ว่าได้ละเตะ
ได้กี่โลแล้วจะมาชอบพี่ชอบพี่ ชอบพี่พี่จะไม่ให้กินอ่ะเธอ พี่ไม่ให้กินอ่ะ พี่ไม่ได้กินอ่ะเธอจะตายฉันทำไม ฉันไม่มีโลโอนะ ฉันไม่มีลูกอมหรอเธอมาให้ ตามฉันมาทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ยเรามากินน้ำมันน่าหิวนะเรากินลูกอมแล้วมัน หวานเกินที ไหลมาวะ เอ้ ไปเลยไปเถอะยังไงจบแค่นี้นะเพื่อนๆให้ดูเฉยๆว่า มันกินลูกอมด้วยเลย มันน่าอร่อยนะมันหวานเนาะ บ๊ายบายไปละ ไว้เจอกันเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้า